ทาครีมให้ถูกวิธีสามารถยกกระชับหน้าได้ด้วยนะคะ เราตักครีมมาบนฝ่ามือนะคะ แล้วเราก็ละเลงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทาปลายปาดแบบนี้จากคางไปถึงติ่งหูนะคะ มุมปากถึงกลางหู ปีกจมูกถึงกลางหูนะคะ ปาดแบบนี้เลย แล้วก็หน้าผากนะมาจนถึงขมับแบบนี้นะคะทำแบบนี้สองข้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาคอด้วย เพราะว่าคอเนี่ยค่ะ ทำให้คนรู้เลยว่าเราอายุเยอะหรืออายุน้อยนะคะ ดูที่คอได้เลย เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมคอ วิธีทา eye cream ก็เช่นกันนะคะ เราแตะมาที่ปลายนิ้วนะคะ นิ้วนางก็ได้เพราะเป็นนิ้วที่เบามือนะคะ แล้วเราก็แตะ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 แบบนี้นะคะ ให้ทั่วทั้งเปลือกตาบนตาล่างเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำแบบนี้ค่ะ ยกแบบนี้ นะคะทำสองข้างเลยนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยนะคะ ดูเต่งตึงแล้วก็ยกกระชับขึ้นได้ด้วย ทาครีมถูกชีวิตเปลี่ยนค่ะ